เตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์เพราะสแกมเมอร์อาจอยู่ใกล้ตัวคุณ
เตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์เพราะสแกมเมอร์อาจอยู่ใกล้ตัวคุณ สวัสดีครับ ผมโฟกัสมนทวัฒน์บุญมี และตอนนี้ทุกคนกำลังพบกับรายการเตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์รายการที่จะเตือนให้คุณปลอดภัยและมีภูมิคุ้มกันจากการถูกหลอกลวงทางออนไลน์ครับ ในตอนที่แล้วนะครับพี่ต้านะครับได้พาให้เราได้รู้จักกับพวกมิจฉาชีพกันไปบ้างแล้วนะครับว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาได้ก่อคดีไปแล้วร่วมกว่า 739,000 คดี ซึ่งคดีเหล่านี้นะครับสร้างความเสียหายเฉลี่ยแล้ววันละ 77 ล้านบาท ยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับเป็นยุคที่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับและโซเชียลมีเดียเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าถึงกันได้ทั่วโลก และสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างง่ายดายเพียงแค่เรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่น คอมพิวเตอร์ โน้ตแพดหรือโทรศัพท์มือถือ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ครับอาจจะเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ทำให้มิจฉาชีพฉกฉวยโอกาสและใช้ประโยชน์จากเราโดยที่ปราศจากความยินยอมครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะพาให้ทุกคนได้รู้จักกับวิธีรับมือจากภัยคุกคามของสแกมเมอร์ครับทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่ามิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปเอาข้อมูลส่วนตัวของเรามาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่นามสกุล หรือแม้กระทั่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่มีความเป็นส่วนตัวมาก พวกเขาก็ยังเอาไปได้ นั่นน่ะสิ มันเป็นไปได้ยังไง ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เป็นวัตถุดิบชิ้นดีที่มิจฉาชีพนะครับ มักจะเอาไปหลอกทั้งตัวของเราเองและคนใกล้ตัว บางทีในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินอยู่กับการท่องโลกออนไลน์ เราอาจจะเผลอคลิกลิงก์ที่น่าสนใจตามโซเชียลมีเดียหรือลิงก์ที่ถูกส่งมาผ่านข้อความหรืออีเมล
Okay.
โห ชีวิตจะปลอดภัยช่วงไหนเนี่ย หรืออาจจะเผลอให้ข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรเครดิต เลขบัตรประจำตัวประชาชนกับเว็บไซต์ที่คิดว่าน่าเชื่อถือ เผลอแชร์ตำแหน่งให้กับคนที่ไม่รู้จัก หรือเผลอกดอนุญาตให้แอปพลิเคชันแปลกปลอม ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของเราได้ เหตุการณ์เหล่านี้นะครับล้วนทำให้ข้อมูลสำคัญ หรือข้อมูลส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือของเรา รั่วไหลและตกไปยังมือของมิจฉาชีพได้ทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับล้วนทำให้เราตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวง หรือถูกนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการแอบอ้างตัวตน หรือการนำไปใช้ฉ้อโกงผู้อื่นอีกก็เป็นได้ คนพวกนี้ต้องโดนจับให้หมด ดังนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรบนโลกออนไลน์ เราควรคิดให้รอบคอบก่อนเสมอนะครับ อย่าหลงเชื่อคำพูดที่สวยหรู ควรตรวจสอบแหล่งที่มาให้ละเอียด และอ่านรายละเอียดการใช้งานให้ถูกต้องและครบถ้วนก่อนการกดอนุญาตใดๆ เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราบนโลกออนไลน์ให้ได้มากที่สุดครับ โลกออนไลน์นะครับก็เปรียบเสมือนดาบสองคม ถ้าเราเนี่ยใช้มันอย่างชาญฉลาด มันก็จะสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับเราได้อย่างมาก แต่ถ้าหากเราใช้มันอย่างขาดความระมัดระวัง
Nice.
ก็อาจจะนำให้เราไปสู่ความเสียหายที่ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้เลยก็ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องทำความเข้าใจอยู่เสมอนะครับว่ามนุษย์เรานะครับเป็นศูนย์กลางในการควบคุมความปลอดภัยและข้อมูลส่วนตัวของเราในโลกดิจิตอล
Nice.
พูดง่ายๆก็คือ ตัวเราเองเป็นคนที่จะปกป้องข้อมูลของตัวเราได้ดีที่สุดนะครับ
Yes, sir.
และนี่คือการป้องกันตัวก่อนตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ครับ วิธีแรกควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยหรือรับ add เพื่อนที่เป็นคนแปลกหน้าผ่านทางอินเทอร์เน็ต 2. รู้จักสังเกตพฤติกรรมของผู้ที่สนทนาด้วย อย่าปล่อยให้ความโลภหรือความรักบังตานะครับ
Nice.
3. ไม่ควรลงทุนจากการถูกชักชวนของคนแปลกหน้า หรือคนที่เราไม่รู้จักดีพอ
Nope.
4. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว หรือกดลิงก์ที่ไม่น่าไว้วางใจ ทั้งบนอีเมล แอปพลิเคชัน หรือข้อความครับ และ 5. ควรเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือน และควรตั้งรหัสให้เดายากเอาไว้นะครับ
Yes, sir.
ซึ่งการหลอกลวงของมิจฉาชีพนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายวิธี เหมือนกับที่มีหลาย ๆ ข่าวถูกนำเสนอออกมา ดาราสาวน้ำตาร่วง ถูกหลอกโอนเงิน 4 ล้าน มิจฉาชีพเนียนตามไม่ทัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์มามุกเดิม หลอกจนหยดสุดท้ายสองสาวพี่น้องหมด 8 ล้าน เร่งขยายผลคดีเยาวชนวัย 17 ถูกหลอกโอนเงินเก็บทั้งชีวิตของปู่ย่ากว่า 3.4 ล้าน โอ้ย จะเป็นลม แล้วถ้าหากเราโดนหลอก แล้วก็เผลอโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปแล้ว ในกรณีนี้เราสามารถทำยังไงได้บ้าง อยากให้ทุกคนลองดูเคสตัวอย่างต่อไปนี้ครับ จากเคสตัวอย่างนี้ครับ ทางเจ้าของกระทู้ได้กู้เงินออนไลน์ เนื่องจากเห็นโฆษณาผ่านแอปพลิเคชัน ที่มิจฉาชีพครับได้ปลอมแปลงเป็นสถาบันทางการเงินยอดนิยม ซึ่งโดนมิจฉาชีพนะครับหลอกโอนเงินไปเป็นจำนวน 26,174 บาท แต่ก็ได้มีการโทรหาสายด่วนของธนาคารต้นทาง และได้มีการรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งความครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ หากใครที่โดนมิจฉาชีพหลอกและเผลอโอนเงินไปแล้ว เรามี 4 ขั้นตอนในการรับมือดังต่อไปนี้ครับ
Okay.
ขั้นตอนที่ 1 โทรแจ้งสายด่วนธนาคารของเราที่ทำการโอนเงิน ซึ่งสามารถทำได้ทุกธนาคารนะครับ ขั้นตอนที่ 2 บันทึกภาพหน้าจอทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐาน ห้ามลบข้อความสนทนา และหลักฐานการโอนเงิน ขั้นตอนที่ 3 ติดต่อสายด่วนตำรวจไซเบอร์ 1441 หรือแจ้งความออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th และขั้นตอนที่
Yes, sir.
4 เดินทางเพื่อเข้าพบให้ปากคำเพิ่มเติมกับสถานีตำรวจณท้องที่เกิดเหตุ แสดงเอกสารแจ้งความออนไลน์ที่ได้จากธนาคาร พร้อมหลักฐานทั้งหมดไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นก็รอติดตามความคืบหน้าได้ผ่านทางเว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th ได้เลยครับ
Okay.
เพียงเท่านี้ก็สามารถเตรียมการรับมือกับพวกมิจฉาชีพกันได้แล้วนะครับ อย่าให้พวกเขามาหลอกเราได้นะครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือปรึกษา ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโทร 1441 หรือสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.go.th ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา และมูลนิธิเพื่อความเข้าใจเด็กโฟกัส เตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์ เพราะสแกมเมอร์อาจอยู่ใกล้ตัวคุณ วันนี้เตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์กับโฟกัส ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
เตือนภัยสแกมเซ็นเตอร์เพราะสแกมเมอร์อาจอยู่ใกล้ตัวคุณ